สวัสดีค่ะ ชิชา Berry Berry นะคะ วันนี้ก็เราจะมาสัมภาษณ์คุณเทฮากันนะคะเอ่อคุณเทฮามาเมืองไทยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ก็몇 번째 태국 오는 거예요?
어, 아, 몇 번째인지는 자세히 기억 안 나는데, 우선 좋아요.
จำไม่ได้เหมือนกันว่ามากี่ครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังชอบ
อ่าเออรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับการที่มาไทยครั้งนี้ค่ะ
이번 태국 오는 거 기분이 어떠세요?
어, 제가 오랜만에 태국에 와서 팬분들을 만나니까 너무너무 떨렸는데 되게 기대됐습니다.
ก็ไม่ได้มาประเทศไทยนานแล้ว ไม่ได้มาเจอแฟนๆไทยนานแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอ่าคาดหวังที่จะเจอแฟนๆด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วมาไทยครั้งนี้เนี่ยคือมาทำอะไรบ้างคะ
요, 어, 태국 이번 온, 온 이유 뭐예요?
네, 이번에 Piki Thai 플랫폼이 런칭됐다고 해서 초청받아서 왔습니다.
ก็คือได้รับเชิญมาจากอ่างาน Welcome Piki Thai ค่ะ มาเป็นงานมาเป็นแขกรับเชิญในงานเปิดตัว Welcome Piki Thai ค่ะ
เออไหนๆมาไทยครั้งนี้เนี่ยแบบว่าได้ไปเที่ยวไหนบ้างไหมคะ
아, 이번 태국 오는 거 그 어디 갔다 봤어요? 어디든 그 다른 곳 가봤어요?
어, 아쉽게도 많이 못 가봤어요. 그냥 근데 팟타이랑 푸팟퐁 커리만 먹어봤어요.
ก็เสียดายที่ตอนมาครั้งนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลย แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้กินผัดไทยแล้วก็ปูผัดผงกะหรี่แล้ว
อ่าพูดภาษาไทยคำเล็กๆน้อยๆได้ไหมคะ
조금 태국어 할 수
อินดี้ที่ได้รู้จัก ทุกคนค่ะ
อ่า น่ารักมากเลยค่ะ อัปเดตชีวิตโดยรวมหน่อยได้ไหมคะ
제 가 어, 사랑의 온도 팔십이 도라는 영화랑 기이한 로맨스라는 웹드라마를 찍었어요. 네, 기이한 로맨스는 한국이랑 태국 합작으로 만들어진 거여서 더 재밌게 즐기실 수 있을 거라 생각합니다. 많은 기대, 시청 바라겠습니다.
ช่วงนี้ก็กำลังถ่ายละครอยู่ค่ะ แล้วก็ถ่ายเว็บดราม่าอยู่ด้วย แล้วก็เป็นเว็บดราม่าที่ทำร่วมกับประเทศไทยด้วยค่ะ เกาหลีกับประเทศไทยทำด้วยร่วมกันก็เลยอยากให้แฟนๆทุกคนรอติดตามผลงานของเขาด้วย
อ่า น่าสนใจมากเลยค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะอ่าฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
어,오랜 만, 오랜만에 태국에 와가지고 너무너무 즐거웠고, 같이 해주셔서 너무너무 감사하고, 저희, 어, 다른 내용이나, 어, 이슈 같은 거는 제 에스엔에스, 개인 에스엔에스 인스타그램에 올려드릴 테니까 많은 기대해주세요.
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณสำหรับอ่าการที่สนับสนุนของแฟนๆทุกคนที่ในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้แสดงร่วมกับ Berry Berry ด้วยค่ะ แล้วก็อ่าอ่าครั้งนี้อ่าผลงานต่างๆ หรือว่าอ่าการอัปเดตชีวิตต่างๆ ก็ติดตามได้ใน อินสตาแกรมของคุณแทฮาได้เลยค่ะ
ค่ะ ทาง Berry Berry ก็ขอขอบคุณโอกาสดีๆนะคะ ที่ได้มาแสดงร่วมกับคุณแทฮานะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย